สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เราหามหัวท้าย
คนบ้าเห็ดเมื่อกี้ก็ไปเก็บมะกอกเพิ่งกลับมานะคะ แอดไนก็ขอตัวช่วยด่วนบอกว่า ทาสีแล้วไม่อยากลากเหล็ก วันนี้ลุยเดี่ยวไม่ได้ต้องให้แอดแดช่วยนะคะ ขอความช่วยเหลือด่วนจากแอดแด
เพราะว่ามันทาสีแล้วมันลากไปกับดินเนี่ยมันจะถลอกเอา เดี๋ยวมันจะเสียเวลาทาใหม่อีก
แต่อ้วนเราตั้งกล้องตรงนี้ได้ไหม ไปเอาถุงมือก่อนนะ
ไม่ต้องมันมันไม่ได้เป็นอะไรนี่มันไม่ได้เปื้อนนี่
ไม่ใช่ที่เธอยังใส่เลย
ค่อยใส่ค่อยจะขึ้นไปข้างบนเชื่อม
จริงหรือเปล่า
ฮะยก
ยกไปไหน ตา
ลง มาช่วยแล้ว หมาเราไม่ช่วยเลย
ตาไปไหนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดินไปนู่นเลยสุดเลย ไม่เอา
กล้องมันไม่เห็นคนเลยน่ะ
เอายกขึ้น
เดี๋ยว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 ไปตั้งหลักก่อนดิ คนมันเตี้ยมันไม่ถึงนี่ โอ้บักดำดิ
นั่งถือไว้นั่นแหละ
เออ
เกิดมาก็เตี้ยเองนี่แหละ
อ้าวเราช่วยก็ดีแล้วนะมาลองมาทำไมนะ ตาเอาหมดเลยเหรอ กล้องมันไม่เห็นเลยอ่ะ ต้องทำแบบนี้ถึงเห็น
นี่มาอย่าถือตรงกลางๆนี่ เอออย่างนั้นแหละ
ทำไมเหมือนจะมันจะสเก็ตเลยนะ
ไปลงช่วยแล้ว
มันจะหักเลยจ้ะ
อืม มาเร็วๆลง
ช่วยทำงาน เร็ว
หมา
โอ้ยมาอะไรมันสกปรกจังเลยไปอาบน้ำ
หมา ลอง
แต่อ้วนทำไมลูกเจ้าสกปรกมากเลย
ลอง ลงไปไหนมาคะ
ไม่รู้ อุ้ยติดเราอ่ะ อ่าเดี๋ยวดิรอเราด้วยดิ ตาทำที่เหยียบเหรอ
อืม
โอ้ยไปอาบน้ำเถอะหลงโคตรสกปรกเลยไปมุดอะไรมาเนี่ย
มาช่วยแล้ว มา กูอยากไปกินข้าว ไม่รู้จะทำงาน
ไม่ยังไม่กินวันนี้เรายังไม่กินข้าว
งานการไม่รู้จะทำ
งานการไม่รู้จะทำ เป็นลูกพ่อนายนะต้องขยันนะ ลูกพ่อนายกับแม่ออสน่ะ ต้องอดทนต้องขยัน
มาช่วยเราเร็วหมา
โอ้ ไม่น่าหลวมตัวเลย ที่เรา
นั่นก็ขนไปเรื่อย
เชื่อ ไม่เชื่อบักดำแล้วมันหลอกนี่ดู
อืมมา เดี๋ยวก็ไปซ้ายนั่นเองจะได้ไม่หนักเออขยับไปอีก เออไปอีก เออ หมาแล้วกันนะ เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปโน่นอีก เออ
ป้าทำไมไม่ซิดเข้าไปข้างในอ่ะ
นี่นี่ก่อน
เอาดิพลิกดิ เอาหัวเจ้าอินเฮาโจอมพิยุทธ์เดี๋ยวบุญโจอันหี
ใจ
อ๋อเกรโอนี่เป็นนุ่งหี
ยี่หนูโดนเหรอ ฮะ ไหน ไหน เดี๋ยวไปแต่ยา เดี๋ยวช่วยยก
ปลุงปลุง บายตอนขึ้นเนี่ยต้องให้ว่าขึ้นด้วยเหรอ กลัวกลัวตกอ่ะ
หมาไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ <laughs> หมาตัวนี้เนี่ย
ไปนอนที่นอน ไปเลย ไปนอนที่นอนค่ะ
อยากกินตับหมา
เดี๋ยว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  หัวเตยคิดอมุดอีก
หิวตับหมา หิวตับหมาหลง อยากกินตับหมามากเลยตอนนี้ หลบแล้วท่านไม่กลัวโดนกินตับ
ภารกิจสำเร็จแล้วช่วยนายกเหล็ก คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ถึงขั้นหอบเลย
อยากกินตับจีจี้